ดีครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่แชนแนลครับ <laughs> เมืองเบื้องหลังครับ เมืองเบื้องหลัง เอาน้ำมาส่งยายศรีนะครับ <laughs> มีการคอแห้งเกิดขึ้นนะครับ เอ้ย ได้จักนาทีแล้วคอแห้งแล้วนี่ ได้เจ็ด เอาอ่านช่วยกันมานี่ คนเขาเมืองจักคนล่ะ คุณยายศรี
โอ้ จัดไปค่ะ
เท่าไดก็
ของครูไม้ สี่ลูก แคนตาลูป
ปาด ข้าวเดียว
ไปเลย
ข้าวเดียว 150 แล้ว
เลย
ปื๊ด สุดยอดเลยครับนี่
ไม่เลยก็ได้
จัดหนักจัดเต็มเลย คุณตาไปเว้าอีก
ผลไม้ 10 ตะกร้า ผลไม้ 10 ตะกร้า
โอ้โห ช่องไฟแรงนะครับ ช่อง
แม่นบ่แม่ศรี
ฟังหางดีนะครับ คุณยายศรี คุณตาพริกจัดให้นะครับผม
ผลไม้ 10 ตะกร้าค่ะ
จ้า พร้อมกันกับแคนตาลูปเร็วๆ ค่ะ
ดูครับ
แคนตาลูปของครูไม้
นี่ครับเด็กๆ นะครับผม
แคนตาลูปของครูไม้สี่ลูก จัดไปพร้อมกันเลย ผลไม้
นี่ครับเด็กๆ
เพราะมันเป็นหลอกของไอ้เลยเจ้า เห็นแล้ว เห็นแล้ว น้องมิ่ง น้องมิ่งยังอย่างนอนยัง มิ่งนอนยัง แสบจริง
ๆ ยังครับ ยัง ยัง ว่าท่านได้นอนหรอก
พอถ่ายเบื้องหลังกับถ่าย โอ้ย เดี๋ยวก็สิขึ้นมาถ่ายพอเห็น จะถ่าย ดูถ่ายเบื้องหลังเนี่ย เอ้า กันนี่ล่ะ
หาหม่องถ่ายบ่ได้ละครับ พ่อแม่ FC ครับนี่มันครับ ถ่ายกันเองแหละบัดนี้
ถ่ายกันเอง
<laughs> นี่ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนเด็กๆ มีผลไม้ให้เด็กๆ นะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ คอยซัพพอร์ตนะครับ คอยติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณมากๆ นะครับผม
ตัวไปช่วยเสมอ ไปได้เสมอ แม่น แก้โตน้ำตื้น
ๆ คุณตาก็เอาไปให้แม่แป้งครับผม คุณตาฟ้าวมา ฟ้าวมา มานี่ฟ้าวมาอ่านคอมเมนต์นำคุณยาย อันนี้ต้น อันนี้พี่ปีมาเป็นเพื่อนเด็กๆ เลยครับ นี่ เป็นพี่สาวคนโตเลยครับผม
กับน้องดาวอวยพรให้หน่อยแม่ศรี
เอาไปใส่นี่
พี่อ้วนบอกว่าตาพริก
สอนใจ
ดีใจที่ได้ 10 ตะกร้าจากพี่ทองสุขกับคุณวรรณาอีหยังนี่ อันนั้นว่านั่น 10 ตะกร้า
ตัว K ตัว J ตัว N รู้จักไหม
ตัว K ตัว J ตัว N
โอเค นี่
ตัวเจน J J A N กับเจนกัน
เท่าไลฟ์สด
นี่ แม่ซีแม่ซี
ดูครับ มือ YouTube เรา
พร้อมแล้วค่ะ
พูดกับแม่แม่ FC น้ำเหนื่อยครับวันนี้ เช้าก็ไปตลาดแต่เช้านะครับผมซื้อผลไม้มาให้เด็กๆนะครับ <laughs> ฝุ่นก้นมันครับ โอ้ขยันครับคุณตา ขยันให้เหงื่อออกทานคุ้มขน
คนขยันนี่ล่ะคนขยัน
ไม่ขยันจะได้กับคุณตา
นี่คือคนขี้คร้านเอาเปรียบหมู่
<laughs> แม่นติ
เอาเปรียบ
โอ้เราบ่ได้ขี้คร้านดอกเราไปตลาดแต่เช้า เราตื่นแต่ดึก ดูครับ ทางนู้นก็สนุกใหญ่เลยครับอ้วนกับพี่ปีนะครับผม
เอาอย่าพี่เฮ็ดอีหยัง
ล้างมันล้างมัน
ตั้งไปให้ผู้ใด
ล้างไว้ให้น้องๆ ไว้ให้แฟน FC ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีช่วงบ่าย 2
พ่อใหญ่พิกว่า FC เพิ่นมีแต่คนจังใดก็พ่อใหญ่พิก
ฮะ
พ่อใหญ่พิกว่า FC เพิ่นมีแต่คนจังใด
คนงาม
คนงาม
สวัสดีค่ะ
สวยทั้งหน้าตา สวยทั้งจิตใจ
งามหน้าตาดี
หน้าตาดีคุณยายสีดี
น้ำใจดี
น้ำใจดี คุณยายสีดีเป็นจังได
คุณยายสีก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยอกกันแล้ว
หน้าตาดี
หน้าตาดี
แต่ว่าเอาเปรียบหมู่
เอาเปรียบหมู่
เป็นหยังคือว่าคุณยายสีหน้าตาดีเอาเปรียบหมู่สวัสดีค่ะพี่จิ๋วจุ๊บ
ไม่เลือกที่นอนนะครับ นอนหลับโกมือกับบ่ปล่อยโทรศัพท์นำย่านโทรศัพท์หาย
สวัสดีคุณพี่ประกายค่ะพี่
นอนคนเดียวสิได้ยินแต่สับตะไคร้สับตะไคร้สับตะไคร้ยังเพิ่นปวง
มันปวง
ปวงสับตะไคร้
มื้อคืนหนาว
นะ
โอ้ยวันนี้เพิ่นได้ถ่ายเพิ่นคุยหลายเพิ่นอันถ่าย YouTube บ่อยนะครับ
กินข้าวเที่ยงกันหรือยังยังเลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่น
อุ้ย อ้วนอ้วน
อ้อนสาวนะคะอ้อนสาว
บ่ไปหาตำส้มโอ้
สวัสดีค่ะคุณเมย์จ๋าคุณ
ตำส้มกินข้าวเด้สิบ่าย 3ล่ะ
อีกรอบนะคะ สวัสดี
อ๋อสิกินข้าวแลงบ่
แต่กินข้าวแลงเลย
กินข้าวเที่ยงไปแล้วบ่อยากแล้ว
แล้วลอง
เมืองโน่นอ่อนสาวค่ะ
ลองหาไปสั่นที่เนาะ
อ้อนสาวนะคะ สวัสดีค่ะพี่แกฮัลโหลจะเอพะนะจะเอ เอตตะไพ <laughs> นี่ค่ะลูกสาวยืนหันตูดให้อยู่นี่ <laughs> นอนถาดแล้วเด้อนี่แม่ FC เอ้ยว่างคัก <laughs> นอนรอแล้ว นอนรอแล้วผู้ลังคน
ถ้าแม่นสมัยดำนานี่พ่อใหญ่พริกจังซี่บ่
เอ้ยทำไว้แล้ว
พ่อใหญ่พริกดำอย่างเดียว คุณยายขอตัวไปทำกับข้าวก่อนสิ
เข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำก็ดุจอบร้อยแม่นบ่
จักแม่นจักบ่แม่น
โอ้ อ้วนเรียกได้นะครับ อ้วนเรียกได้วันนี้สองสาวนะครับ พี่ปีและเนาะ แล้วก็พี่อุ้มบุญนะครับผม ดูครับ นอนอ่อย อ่อยสาวๆ เลยครับ เลือกได้ ดูขาก็มาหาพี่ปีครับผม ส่วนหัวไปทางพี่อุ้มบุญนะ โอ้ ดูครับ เสียงใครเมื่อกี้ เสียงใครอุ้มบุญ ดูครับ ขัดอีหยังนั่น บ่แม่นขัดเอาเลขติ ขัดขอหวยหรือเปล่า
อันนี้เลยค่ะ นี่มันแก้ว
บ่แม่นถูเอาเลข
ถูเอาหยังกัน
ถูเอาขี้ไคลมันออก
โอ้ นี่นะคะ เราทำความสะอาดอย่างดีเลยนะคะ
ทำอย่างดี
โอ้ อ้วน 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 ดูครับ อ้วน ดูครับ ขาก็มาหาพี่ปีนะครับ ส่วนหัวไปทางอุ้มบุญนะครับ โอ้โห ผมหล่อเลือกได้ โอ้โห ดูขาผมด้วย พ่อไปทำธุระ วันนี้สาวๆ มารุมล้อมผมเลย เดี๋ยวพ่อกลับมาเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้พ่อฟัง มาดูครับ
อ้วนอยู่กลางค่ะ สาวๆ รอบๆ เลยค่ะ
ดู อ้วนเลือกได้ ผมหล่อเลือกได้ เอาขามาให้ผมหน่อย เอาขา ว้าว ว้าว ว้าว
ใช่ค่ะ กลัวพี่ปีน้อยใจ เล่นกับสาวอุ้ม
ดู
ขาก็มาหาพี่อยู่คนเดียว
ดาวทำอะไร อุ้มงงหมด ดาวทำอะไรคะ อ่อยสาวเหรอ อ้วนอ่อยสาวเหรอ
ดีๆ เลยค่ะเนี่ย
เออ เออแหละ มาลุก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  โอ้ย วันนี้สาวอุ้มบุญนิ่งมากเลยครับ โอ้ ดู ร้องเรียกพี่ ร้องเรียกพี่ ร้องเรียกน้องดาวหรือเปล่า เอา จับหน่อย จับหน่อย
ลุกขึ้น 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 ผลไม้มาแล้ว ผลไม้มาแล้ว เร็วเร็ว เอาผลไม้มาแล้ว
โอ้ย โอ้ย ผมอิ่ม ผมสิลุกได้บ่น้อ โอ้ย นอนถ่าพ่อเล่นกลับมาก่อนหน้า อ่ะ พี่ปี พี่ปีช่วยแล้ว ว่าลุกไม่ได้แล้ว พี่ช่วย พี่ช่วย อ่ะ พี่ช่วยนะ เอางัด พี่งัด ดูสาว สาวบุญแล้วหันตูดมาทำไมครับ
หนึ่ง สอง ปีนปั๊บ
เออ ดูครับ
ปีนปั๊บ โอ้ แต่มันเหยียบหัวนั่น
เอาดูครับ ดู
เฮ้ย โอ้ โอ้ หนึ่ง สอง โอ้ย
นี่
ขยับนะคะ
อุ้มบุญงงเลย
ไม่ลุก แต่ขยับ
อ้วนทำอะไร
เอาอุ้มดึงขึ้นแน่ เฮ้ย
สองสามเชือกเนี่ยสนุกอยู่คนเดียวนะครับ โอ้ ทหารมาแล้ว ทหารดาวมาแล้ว โอ้โห
เอกอายุขึ้นมาพอดีกันนะ เจ้าอ้วน ใช่ค่ะ
โอ้ ผมหล่อเห็นไหม สาวๆ มาหาผมเพียบเลย
สวัสดีค่ะ
พ่อเรือนไม่มา ยังไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่สาวๆ มาหาผมเยอะเลย
สวัสดีพี่อ้วนค่ะ
พ่อๆ แม่ๆ FC ก็มาหาเยอะเลยเมื่อเช้า
อ้วนเล่นค่ะนี่
อ้วนต้อนรับอย่างดีเลยนะครับพ่อ
เล่นกับพี่อุ้มบุญกับพี่ปีนะคะ พ่อกับแม่สิไปหาสมาชิกใหม่มาให้น้องดาวค่ะ
เออ ทางนี้ก็อุ้มบุญ
นะคะ
ทางนู้นก็ปีใหม่
เอามาให้อันแม่ๆ FC ได้ลุ้นอีก
ดู ดู อุ้มบุญจะเท้าขาหลังมาทำไมครับ
สวัสดีค่ะพี่ปา
ดูครับ ดูครับ
โอ้
เอ๊ะ ดู พี่ปีก็อยากเข้ามานะครับ
หนึ่ง สอง
พี่ปีก็จะปีนเข้ามาแล้ว พี่จะปีนเข้าไปหาน้องดาวก่อน
ดาวเป็นอะไรอ่ะ ดาวเป็นอะไร
หาอุ้มบุญมาปีนเข้ามาเลยพี่ มาหาหนูเลย
เอาพี่
สนุกด้วยกัน
นึกว่าพี่ป๋า ขออภัยด้วยค่ะ อ่านผิดอีกแล้ว เปลี่ยนชื่อให้อีกแล้ว
เฮ้ย ดาวหลับ
ดาวพ่อ
น้องดาวหลับแล้ว
ไป
เอาปลุก ปลุก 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 ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
ไปเบิ่งรถกันค่ะ ไปเซ็นสัญญากันเลยค่ะ เพิ่นสิไปเป็นหนี้
มีเรื่องแล้ว มีเรื่องแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บุญก็นิ่งมากเลยครับวันนี้
พรุ่งนี้
อิ่มจะหลับหรือเปล่า หลับลงเหมือนน้องดาวเลย
พี่เสือจะมาเอาน้องดาวไปนะคะ ไปซื้อหลังคาเขียว
ก็อย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องพังปีใหม่ Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอให้มีความสุข
ลูกดาว
ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจริญทางด้านการงานการเงินนะครับ คล่องๆ เฮงๆ
บ่แม่นรถเชอรี่บ่น้อบัดนี้น้อ
เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ นะครับ บ๊ายบาย
มาดูเด็กๆ ทุกวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ